สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับ ฟาร์มฟรอมโฮม ไทยแลนด์ นะครับ เนี่ยวันนี้จะมา คุยเมาท์มอยเรื่อง ตัวถุงแพ็คปลานะครับ ถุงแพ็คปลาหายใจได้ตัวนี้นะฮะ นี่ ก็คือ มันเป็นเทคโนโลยีของทาง ประเทศต่างประเทศนะฮะอันนี้ เพื่อนผมจากต่างประเทศเขาเขา แพ็คปลามาจากต่างประเทศแล้วก็มาให้ดูนะฮะ ว่ามันไม่ต้องใช้อากาศใน ถุงเลยนะครับมัดน้ำเต็มถุงได้เลยนะครับ แล้วมันสามารถ จะเอาอากาศจากนอกถุงนะครับ ดูดเข้าไปในถุงเองได้นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนหมุนเวียนอากาศในถุง ให้มันได้อากาศใหม่อยู่เสมอนะครับ ถามว่าใช้กับปลา แบบไหนได้บ้างนะครับไอถุงประเภทเนี้ย หลักการของมันคือเราจะใส่น้ำเต็มถุงใช่ไหมเพราะฉะนั้นปลาที่อยู่ในถุงนี้ได้จะเป็นปลาที่สามารถหายใจ ใต้น้ำได้หรือว่าหายใจทางเหงือกนะครับใช้เหงือกในการหายใจนั่นเองนะครับทุกประเภทปลาที่ใช้เหงือกในการหายใจได้ สามารถใช้ถุงนี้ได้เลยนะครับไอ้พวกปลาที่ต้องมา คอยงับอากาศ ผิวน้ำ นะครับไอ้พวกนั้นจะไม่แนะนำนะครับ ก็จะมี ปลากัดปลากัดสามารถใช้ได้นะครับเพราะปลากัดอ่ะจะเป็นปลาที่สามารถหายใจได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งฮุบอากาศ บนผิวน้ำแล้วก็หายใจทางเหงือกได้ด้วยนะครับปลากัด เพราะว่าเป็นปลาที่สามารถทนต่อ ออกซิเจนน้อยๆได้นะครับ สามารถอยู่ในนี้ได้สบายมั้งครับปลากัดเพราะว่า อากาศมันไหลเวียนเข้าเข้าไปให้ในน้ำได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็ปลาต่อไปก็จะเป็นปลาหางนกยูงนะครับแล้วก็ ปลาสอดตระกูลปลาสอดปลาบอลลูนอะไรพวกนั้นได้นะครับปลาขนาดเล็กทั้งหลายนะครับที่สามารถหายใจในน้ำได้เอาออกซิเจนในน้ำได้โดยผ่านระบบหายใจทางเหงือกนะครับ ก็สามารถใช้ถุงนี้ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นปลาพวกปลาโตปลา ที่มันใหญ่ๆมากๆครับ ก็ไม่แนะนำเพราะว่าขนาดถุงมันค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ ข้อเสียของมันเลยคือราคาค่อนข้างแพงนะครับ ยังแพงอยู่ไม่เกินสิบบาทนะครับประมาณนี้ ก็วันนี้ก็จะมาแพ็คปลานะครับส่งให้ น้องอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ แพลทินัมนะครับ บอลลูนนะครับ หลักการแพ็คก็คือ เน้นเน้นไปที่น้ำ น้ำใหม่เลยนะครับบ้านผม บ้านผมคือเปิดน้ำจากก๊อกอย่างเงี้ย นี่คือเปิดน้ำจากก๊อกเลยบ้านผมจะใช้น้ำบาดาลนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นออกซิเจนในน้ำที่เปิดจากก๊อกใหม่ๆเลยเนี่ยมันจะน้อยมากโดยที่เรายังไม่ได้ไปเป่าออกกับเครื่องเป่าออกซิเจนเนี่ยระดับออกซิเจนในนี้มันก็จะน้อยอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ ไอถุงตัวเนี้ยมันจะยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็กว้างสี่นิ้วโดยประมาณนะครับ นี่ เราก็มัดอย่างนี้เลย เนี่ยรวบ รวบน้ำให้มันตึงๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้จะสาสามารถมัดได้ สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเราก็มัดข้างบนนี่เลยนะครับถ้าเป็นปลาตัวเล็กนะครับ นี่อย่างนี้เลย ถุงตัวนี้มันดีอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าสมมุติว่า คุณมัดโดยใช้หนังยางนะครับใช้หนังยางรัด แล้วคนรับอ่ะไม่ต้องไม่ต้องตัดถุงนะแกะหนังยาง แล้วถุงตัวเนี้ยก็สามารถล้างแล้วใช้ใหม่ได้ นะครับอีกครั้งสองครั้งเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับ อย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอา ถุงพลาสติกมาเอ้ยเอาหนังยางมามัดนะครับหนังยางมัดแกงทั่วไปนั่นแหละนะครับเดี๋ยวไปเอาหนังยางแป๊บหนึ่ง นี่เราก็มัดไปเลยมัดเหมือนมัดแกงเลยครับ มัดให้มันแน่นๆ นี่ แค่นี้เลย นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเราก็ใส่ตรงนี้เลย อันนี้สำหรับปลาตัวเล็กนะครับพวกปลาหางนกยูงอ่ะพักแพ็คทีละคู่ได้เลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลย เนี่ยยังเหลือพื้นที่อยู่ให้มัดได้สบายสบาย นี่เห็นไหม รวบไปเลยครับ ทำให้มัน ให้น้ำมันตึงๆก่อนแล้วก็รวบรวบไปเลยรวบแล้วก็มัดไปเลย ก็ม้วนให้มันตึงๆเหมือนเรามัดถุง ผสมอากาศ ถุงเหนียวทั่วไปนั่นแหละครับแต่แค่ไม่ให้อากาศมันอยู่ข้างในแค่นั้นเอง เนี่ยก็ทำให้มันตึงๆแบบนี้นะครับพอเวลาในกล่องมีอะไรมากดทับอ่ะ ถุงมันก็จะไม่ยวบก็จะไม่โดนปลา นะฮะ นี่เราก็มัดไปเลย นี่แค่นี้เลย ได้แล้วหนึ่งคู่สำหรับปลาตัวเล็ก นะครับ เห็นไหม แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปซ้อนสองถุงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันหายใจลำบากเพราะถุงอ่ะมันจะดูดเอาอากาศข้างนอกอ่ะ ผ่านทางรอบๆถุงพวกเนี้ย เนี่ย มันจะเป็นเทคโนโลยีของเขานะฮะ มันจะดูดเอาอากาศข้างนอกอ่ะไปเติมให้ข้างในแล้วก็ดันอากาศเสียจากข้างในออกมาข้างนอกให้นะครับ แพ็คแค่เนี้ยเสร็จเลยแล้วก็ส่ง นะครับการส่ง การส่งก็ แพ็คกล่องไม่ต้องปิดรอบทุกด้านนะครับให้มันมีรูให้อากาศเข้ากล่องได้ด้วยนะครับ นะไอ้พวกขอบขอบกล่องอะ นี่นะฮะเวลาเราแพ็คกล่องนะครับเราก็ไม่ต้องไปปิดขอบ พวกนี้ให้หมดนะครับปล่อยไว้นะครับพวกนี้ปล่อยไว้นะครับ ทำเป็นแค่กากบาทตรงนี้แล้วก็กากบาทตรงนี้ รอบกล่องแค่นั้นเองแบบนี้ นะครับส่งไปรษณีย์ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องอ่ะจะเอาโฟมจะเอาอะไรใส่เอากระดาษรองเอาบับเบิ้ลรองก็เหมือนปกติทั่วไปเลยนะครับอย่างผมก็เอาแค่กระดาษรองรอบด้านเฉยๆแล้วก็ถุงปลาอยู่ตรงกลางแค่นั้นเอง นะครับไม่ต้องไปปิดให้มันมิดชิดมากนะครับ ก็ ส่วนไอ้ตัวใหญ่ นะครับ ตัวใหญ่เราก็ถ้าใส่ถ้ามันไม่ใหญ่มากเราก็แพ็คแบบคู่ เหมือนกันไปเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเราจะแพ็คเดี๋ยวเราใส่น้ำเต็มที่เลยครับไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไปตักน้ำเพิ่มครับ นี่ ถ้าจะแพ็คตัวเดียวนะ ใส่น้ำตามที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็มัดไปเลย ทำให้น้ำในนี้ตึงๆไปเลย นะครับ ไม่ต้องให้อากาศอยู่ข้างในนะครับ ทำให้มันตึงๆอย่างนี้ไปเลย ก็มัดด้วยหนังยางนะครับ เราจะได้ แกะใช้ต่อได้นะครับ มัดด้วยหนังยางเนี่ย รัดก็รัดแน่นๆนะครับ นี่ นี่อย่างนี้เลย มัดเหมือนมัดแกงเลยครับ นี่ เวลาขนส่งอ่ะ มันเขย่าใช่ไหมปลาเราไม่เวียนหัวเพราะว่าน้ำข้างในอ่ะมันไม่กระชอกเห็นไหม เห็นไหม ปลายังอยู่ยังอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่ตลอดนะฮะ เนี่ยเห็นไหมปลาก็ไม่ได้ว่ายกลับหัวไม่ได้กระชอกไปกระชอกมานะ เห็นไหม ไม่ต้องซ้อนถุงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนรับปลานะครับคนรับปลาแกะแกะถุงออกมาเสร็จปุ๊บ แกะกล่องออกมาเสร็จปุ๊บไม่ต้องเอาไปลอยน้ำเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำที่มันอยู่นอกถุงเนี่ยมันจะไปอุดพวกรูอากาศเดี๋ยวปลาจมน้ำตายนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นปลาจมน้ำตายลองเอาถุงนี้ไปลอยน้ำดูครับตายแน่นะครับสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีรู้เรื่อง นะครับพอได้ปลาเสร็จปุ๊บแกะนะครับแกะแล้วก็เอาใส่โหลใส่อะไรแล้วค่อยไปลอยปรับสภาพน้ำในตู้ นะครับอันนี้คือข้อจำกัดมันมันจะค่อนข้างแปลกๆหน่อย นะครับ จะแหกทุกกฎการการแพ็คปลาไปเลยนะครับห้ามเอาไปลอยน้ำเพื่อปรับสภาพน้ำทั้งถุงแบบนี้นะครับเดี๋ยวปลาจมน้ำตาย นะ การแพ็คก็แค่นี้เลยครับ นี่ เห็นไหม ถามว่าแพ็คบอลลูนได้ไหมเนี่ยแพ็คให้ดูเลยฮะ จัดไปพวกปลาที่หายใจทางเหงือกได้นะครับใช้ได้ทุกอย่างนะครับใช้ได้ทุกปลาที่หายใจทางเหงือกได้นะครับปลากัดปลาบอลลูนปลาหางนกยูงนะครับ ใช้ได้ตลอดเลย อยู่ในนี้ได้ หลายวันมากนะครับเป็นอาทิตย์ยังได้สิบวันยังได้นะครับพวกเนี้ยเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยใช้กันในในวงการประกวดปลากัดเอ้ยประกวดปลาหางนกยูงกันนะครับเท่าที่เท่าที่ผม ใช้มากับตัวแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ต่างชาติเขาใช้มานะครับ ส่วนใหญ่อะส่งไป ต่างประเทศใช่ไหมเวลาเขาขนขนปลาขนอะไรไปต่างประเทศไอ้ถุงเนี้ยจะได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่าเราสามารถใส่น้ำเต็ม เต็มถุงเต็มข้อจำกัดได้เลย สมมุติ บางงานเขาบอกว่าอ่ะให้ ให้ความสูงของถุงมัดแล้วเท่ากำปั้นเงี้ย แทนที่เราจะใส่น้ำครึ่งนึงหรือนิดเดียวเหมือนปกติใช่ไหมเราก็ใส่น้ำเต็มเลย เต็มกำปั้นเลย ความสดชื่นมันจะได้เปรียบกว่ากันนะครับ เวลาไปลงงานประกวดอะบางงานก็ กว่าจะได้ลงโหลประกวดก็ แปดวันสิบวันสิบสองวันอะไรเงี้ย บางทีชิปปิ้งเดินทางไปก่อน ก่อนวันงานตั้งเกือบเกือบอาทิตย์ก็มีนะครับ บางงานนะครับ ถุงตัวเนี้ยก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่า มันถ่ายเทอากาศ เข้าถุง หมุนเวียนในถุงตลอดเวลานะครับ เนี่ยจะเป็นข้อได้เปรียบเลย ปลาเราก็จะสดชื่นกว่ากว่าปลาชาวบ้านเขานะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ครับ การใช้ถุงนะครับ ใคร ชอบใจสนใจก็ลองทักมาดูครับ แบ่งให้ แบ่งให้จำนวนจำนวนไม่มากนะครับ เพราะผมก็กะซื้อมาใช้เองนะครับ หรือว่าใครอยากได้เป็น volume เยอะๆ อยากได้เยอะๆ ฝากสั่งได้ครับ เพราะว่าเราจะได้ไปช่วยกันกดราคาจากโรงงานให้ นะครับ เพราะว่าเรา สั่งมาทีละนิดอะเราเราเป็น user เราใช้เองเราไม่ได้เน้นเอามาขายฮะ ก็เอามาแบ่งให้นิดๆหน่อยๆคนละสิบยี่สิบถุงยังพอได้อยู่นะครับ ยังไงก็ลองดูครับ ถ้าอยากได้แบบทีละสองสามร้อยถุงเนี่ย เราก็จะ รวมๆกันหลายๆบ้านอ่ะ เราไปกดราคาเขาได้นิดหน่อย อาจจะได้ ถูกลงถุงละบาทสองบาท มันก็ยังดีกว่านะครับ มันก็ยังดีกว่า เราซื้อเต็มเต็มราคาเขามา ทีละร้อยถุงอะไรเงี้ย มันก็จะได้เต็มราคา อีกราคาหนึ่งนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวก็ขอตัวไปแพ็คปลาต่อนะครับ วันนี้จบแค่นี้ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีๆ เด็ดๆ จะเอามาฝากอีกก็โปรดติดตามนะครับ แอดเพื่อนกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย